สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสร้าง Passive Income มีรายได้เข้ากระเป๋านะครับด้วยหุ้นไทยนะครับเป็นมหาเศรษฐีหุ้นด้วยฝีมือตนเองได้วันนี้ผมก็มีไอเดียมานำเสนอนะครับก็คือหุ้นนะครับนำยงเทอร์มินอลนะครับ นำยงเทอร์มินอลเนี่ยหุ้นตัวนี้นะครับราคาปิดตลาดนะครับวัน ที่ 20 นะครับวันนี้วันที่ 21 ช่วงเช้านะครับก็คือ3บาท18นะครับ3บาท18 สตางค์นะครับ ผมก็เลยมานำเสนอไอเดียเพื่อนๆว่านะครับเรานะครับตั้งเป้าหมาย กำไรในหุ้น นะครับ NYT หรือนำยงเทอร์มินอลนะครับตัวเนี้ยนะครับไว้ที่ TP นะครับ Take Profit หรือเป้าหมายกำไรนะครับหรือ Target Price นะครับไว้ที่ 20% นะครับหุ้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งณตอนนี้ราคาอยู่ที่3บาท18ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปปิดที่4บาทถ้า4บาทนี่ก็นะครับ ร่วมๆ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ ฉะนั้น เรามาดูนะครับไอเดียข้อที่2ก็คือเรื่องของกรอบราคาซื้อนะครับกรอบราคาซื้อก็ผมแนะนำว่านะครับก็คือเราควรจะซื้อให้ต่ำกว่านะครับ3บาท52นะครับ3บาท52สตางค์ลงมานะครับตามกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อ หรือกลยุทธ์นะครับได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ VI นะครับ VI คือนักลงทุนที่เน้นคุณค่าที่เราจะได้รับนะครับ สูงกว่าราคาที่เราจ่ายซื้อหุ้นไปนะครับ3ก็คือระยะเวลาซื้อถือลงทุนนะครับในหุ้น ตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะซื้อถือลงทุนนะครับ หุ้นตัวนี้ ประมาณ2 เดือนนะครับหุ้นตัวนี้ประมาณ2 เดือน ก็คือไม่เกิน60 วันนะครับเราสามารถที่จะออกจากการลงทุนในหุ้นตัวนี้วันไหนก็ได้ภายใน2 เดือนนี้นะครับ ตัวเดียว 20% เนี่ยนะครับถ้า1ล้านก็คือ 200,000 บาทนะครับ เราซื้อหุ้นปันผลนะครับ บางทีปีทั้งปีเราได้ 5% ต่อปีอย่างนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับใช้ระยะเวลาแค่2 เดือนนะครับ ไม่เกินนี้นะครับอาจจะ1เดือนนะครับอาจจะ15วันนะครับเราอาจจะพึงพอใจที่ 10% แล้วก็สามารถที่จะออกจากตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ากลยุทธ์ของผมเนี่ยหาหุ้นลงทุน ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับจะมีการเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกับโอกาสมาบรรจบกันนะครับ ก็คือ เรียกว่าความสุขสำเร็จนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆนะครับ สบายๆ สวัสดีครับ